Left foot right across my right. Communist flag is everywhere. Communist flag.
มีเรือหางยาวด้วยนะครับเรือหางยาวเรือตะขาบนะครับ
Dusty windows. Through the dusty windows.
มีเด็กๆเล่นเปตองกันนะครับ
End of the road.
มี M100 ด้วยครับที่นี่ M100 M150
No need to suffer any longer. Oh, the ferry boat.
นี่ครับตอนนี้เราข้ามแบบแม่น้ำเลย ผมว่าเมื่อกี้แบบว่าไม่ค่อยถนัดตรงนี้มันแคบมาก เป็นแพขนานยนต์นะครับ เอ็กซ์ไซส์ เราเจอแม่น้ำใหญ่นะครับเนี่ย
Soll ich was jetzt nehmen Sie noch? Nehmen wir den Sack. Nimmst du deinen Bündel und
Ja, müssen wir denn raus jetzt hier richtig?
Weiß nicht. Ja.
Ja, offensichtlich. Die nehmen hier auch ihre Sachen.
และขยับสักทีนะครับรู้สึกดีมาก หมดสิ้นสภาพ สุดยอดครับนี่เราก็เจอแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องใช้วิธีก็เป็นแพขนานยนต์นะครับ สวยจริงๆเลยครับวันนี้ ก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้ มีเป็นเพื่อนๆเรา โอ้ถ่ายหน่อย ถ่าย
Stopping and then getting on the
ถ่ายเงี้ย นี่ครับเราต้องใช้แพขนานยนต์นี้ครับข้ามไปน้ำแรงมากนะครับ ดูจากเรือลำนั้น สุดยอดพี่น้อง ไม่รู้ว่าเมืองอะไรนะครับเนี่ย เมืองคลาหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ไม่อาจเป็นเมืองคลาวะไม่มีรถจอดเยอะ อันนี้ เมืองอะไรครับ เมืองขวา เมืองขวา สงสัยถ้าจะใช่แล้วครับเนี่ย น่าใช่เมืองขวาแล้วพี่น้อง เส้นทางดีเลยนะเนี่ย สุดยอด โอเคครับเราได้เห็นบรรยากาศกันแล้ว